สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้เห็นภาพก็คงจะเดาไม่ยากครับ พอดีมี เอฟ ซี ครับเขามาบอกว่าโอเคเขากำลังจะซื้อปืนนะครับ เพื่อไว้ปกป้องทรัพย์สินที่บ้านนะครับ มีให้เลือกสองแบบอีกแล้วครับท่านก็มีปืนที่เป็นแมกกาซีนกับปืนที่เป็นเป็นโม่เนาะเออเราเรียกสั้นๆแล้วกัน แล้วผมก็ถามว่าโอเคเอ่ออยากได้ปืนประเภทไหนล่ะสิบเอ็ดมมไหมเก้ามมหรืออะไรเขาบอกว่าขอเป็นปืนที่เป็นท้องตลาดนะครับปืนตลาดแล้วกันเนาะผมก็โอเคให้ผมทำคลิปอีกเพื่อความมั่นใจนิดนึงครับเป็นแนวคิดของผมนะฮะว่าถ้าผมจะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งเอาไว้ปกป้องทรัพย์สินที่บ้านเนี่ยหรือครอบครัวเราเนี่ยซื้อปืนอะไรดีนะครับระหว่างแมกกาซีนกับโม่นะครับซึ่งผมก็ถามว่าเขาส่วนสูงเท่าไหร่ล่ะเขาก็บอกว่าประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะพอๆผมเนาะแล้วก็มือใหญ่มือเล็กเขาบอกโอเคกลางๆนะครับซึ่งออกตัวไว้ก่อนเนาะผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ก็เป็นคนที่ใช้งานมานั่นเองนะฮะเอ่อจะบอกว่าอันนี้ก็หลายปีนะที่ผมศึกษาเรื่องปืนมานะครับเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยผมก็มีชุดนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่กระบอกนี้นะผมเคยมีตัวที่เป็นรางเต็มเนาะนะครับ พี ศูนย์ หนึ่ง นั่นเอง ที แซด พี ศูนย์ หนึ่ง กับสมิธที่เป็นสามนิ้วแต่เป็นรุ่นนี้นะฮะ เอ็ม หกสิบ ที่เป็นสามนิ้วนะครับแล้วก็หมุนเวียนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆสิบเอ็ดมมมั่งอะไรมั่งปืนใหญ่ปืนเล็กสุดท้ายนะครับบอกตรงๆก็มาลงที่ชุดนี้อยู่ดีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็สุดท้ายก็คือเอาไว้ใช้งานนั่นเองนะครับผมไม่มีทุนทรัพย์ที่จะซื้อแบบเอ่อคือไม่คือชอบนะครับชอบการใช้งานแต่ว่าไอ้พวกปืนแรงๆอ่ะสิบเอ็ดมมอย่างนี้จุดสี่ศูนย์จุดอะไรก็ว่าไปเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์หลักของผมก็คือเอาไว้ปกป้องชีวิตทรัพย์สินใช้งานง่ายนะครับแล้วก็หากระสุนได้ง่ายนะครับก็เลยมาตกที่สองกระบอกนี้นะครับก็คือ ซี แซด นั่นเองนะฮะ ซี แซด ตอนแรกก็เลือกระหว่างกล็อกกับ ซี แซด เนาะอันนี้ก็ผมว่าพอๆเนาะแต่ขึ้นอยู่ความชื่นชอบนะครับผมก็เลยชอบที่เป็นเป็นเหล็กมากกว่านะครับแต่มันแอบขึ้นสไลด์ยากนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นลูกโม่นั่นเองตัวลูกโม่เนี่ยผมก็เคยมีตัว เอ็ม สิบห้า นะครับอ่าที่เป็น เอ็ม สิบห้า ขีดสาม เนาะอ่าเป็นกระบอกกระบอกแรกของผมเลยที่เป็นลูกโม่เนาะที่เป็นเหล็กนะแต่ก็แอบที่ดูแลยากนิดนึงนะครับแล้วก็การพกพามันยาวมันใหญ่กว่านี้เยอะมาเจอตัวชิปหกสิบตัวนี้โอ้โหถูกใจเลยครับอ่าก่อนอื่นทุกครั้งนะฮะขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนครับปลดแมกกาซีนนะครับปืนเฝ้าบ้านก็ต้องมีลูกนะครับแล้วก็สไลด์ อ่า ปืนก็ ปลอดภัยเรียบร้อยนะครับอ่าอยู่บ้านเรียบร้อยเนาะอ่าเคลียร์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตัวลูกโม่นั่นเองนะครับ I love you เทมา แบบนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ ค่อยๆปิดนะครับนะ โอเคครับ มาเข้าเรื่องเลยครับระหว่างปืน ลูกโม่กับปืนแมกกาซีนครับส่วนตัวผมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลูกโม่หรือแมกกาซีนอ่ะ ผมชอบทั้งสองแบบ อ่าผมพูดไปก่อน นะครับ ชอบชอบสองแบบเลยนะครับ ก็เลย บอกโอเคชอบสองแบบนี้เลยแต่ว่าถ้าถ้า ถ้าต้องเลือกเนี่ยอ่ะผมมาพูดแปลกใจแล้วกันเนาะ ปืนที่เป็นลูกโม่อ้าวผมพูดพูดปืนลูกโม่ก่อนถ้าปืนลูกโม่เนี่ยอย่างที่เห็นนี่คือครับ ปืนลูกโม่ที่เป็น ขอเป็นสแตนเลสแล้วกันเนาะเราจะได้พูดทีเดียวเลย อ่าถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ยปืนลูกโม่ก็เป็นใช้งานง่าย อืม ขออนุญาตเลยใช้งานง่ายนะครับราคาก็พอๆกันเนาะแต่ว่า ใช้งานง่ายมากเปิดโม่ ใส่ลูกปิดโม่ แล้วก็ยิงเลยนะครับ หรือเอาไว้ใช้งานหรือใส่ ใส่ซองอะไรไว้ที่หัวนอนหรือจะพกก็ได้ เห็นไหมครับผมเลือกเป็นขนาดเล็กเนาะเพราะว่าเราสามารถที่จะพกพาได้ใช้งานงานนะ ใช้งานที่บ้านได้นอกบ้านได้ได้หมดเลยครับถ้ามีความจำเป็นต้องใช้จริงๆเนาะ เอาไว้ปกป้องทรัพย์สินเราครอบครัวเราได้เลยนะครับ นะครับข้อเสียของปืนลูกโม่มีอย่างเดียวนะครับก็คือ บรรจุลูกกระสุนได้น้อยนั่นเองนะได้ ห้า หกหรือเจ็ดนัดนั่นเองนะครับนะ นะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าเป็นตัวแทนของ Smith Chip ตัวนี้ก็ได้ห้านัดนะครับ จุดสามแปดได้ห้านัดนะฮะสามแปด Special นะครับเพราะฉะนั้น ในการใช้งานปืนลูกโม่ก็ต้อง อาจจะต้องมีกระสุนสำรอง นะครับ เอาไว้หรือมีตัว loader นะครับเอาไว้ กรณีที่ต้องใช้มากกว่าห้านัดนะครับนะครับ นี่คือข้อเสียข้อเดียวของปืนลูกโม่นะนะครับ แล้วก็ส่วน ขนาดกระสุนหรือความรุนแรงของกระสุนมีให้เลือกหลากหลากหลายตัวนี้สามารถยิงลูกบวก P ได้ไหมครับเนี่ย บวก P ที่มีความรุนแรงกว่าจุดสามแปดธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องความรุนแรงผมว่าพอๆกันของของเก้ามมหรือจุดสามแปดเนาะ นะครับ ข้อดี ก็คือพกใช้งานง่ายนะครับเราสามารถที่จะคาลูกกระสุนเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นปีๆได้เลยนะครับนะ โดยที่ปืนไม่ได้รับความเสียหายนะครับ นะครับ อ่าแล้วก็ ชิ้นส่วนอะไรค่าซ่อมก็พอกันครับมีมีผมว่ามีเขาเรียกว่า มีอะไหล่เยอะนะครับ แล้วก็เรา ประเทศไทยคุ้นเคยกับสามแปดมานานมากครับหลายเป็นร้อยปีครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับช่างซ่อมเก่งมีเยอะครับ แล้วเสีย โอกาสเสียน้อยมากครับถ้าเราไม่ได้ใช้งานเนาะครับ แนะนำถ้าเป็นลูกโม่เนาะเป็นสแตนเลสดีกว่าครับดูแลได้ง่ายกว่า ไม่ต้องห่วงเรื่อง สนิมนะครับแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมฮะ เป็นลำหนาด้วย ยิงบวกพีได้สบายนะครับเพราะฉะนั้นก็ ปืนลูกโม่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราสามารถที่จะเลือกได้เนาะนะครับ นะครับ ก็ฝากไปถึงพี่คนนั้นนะฮะว่าปืนลูกโม่เนาะ ดีนะครับแต่ ดูลูกกระสุนแล้วกันว่าถ้าเรามีครอบครัวที่ต้องดูแลเยอะสมมุติเนาะอ่ะ อาจจะไม่เหมาะนะครับ หรือถ้าอยากใช้จริงๆก็ต้องเตรียมกระสุนสำรองไว้นู่นนั่นนะอ่ามันก็เอาไว้ปกป้องชีวิตทรัพย์สินได้นะครับ นะครับก็คือการยิงปืนนัดแรกก็ ก็ต้อง ต้องมีสติดีๆครับนะผมก็ก็ยังไม่เคยเนาะถ้ามีภัยคุกคามมานะครับผมก็พูดกลางๆไว้ก่อนนะนะครับ โอเคครับ ปืนลูกโม่ไปแล้วเนาะ ต่อมาเป็นปืนแมกกาซีนนะครับผมพูดภาพรวมเลยนะครับอ่าเราจะไม่เจาะจงเป็นยี่ห้อนะแต่ว่าที่เห็นอยู่เป็นตัว ซี แซด เจ็ดห้า Compact ที่เป็นเหล็กล้วนนะครับ ตัวแม็กตัวแมกกาซีนนะฮะก็ ข้อดีของเขาก่อนนะไม่ว่าจะเป็นโพลิเมอร์เป็นสเลดนะครับ เป็นเหล็กหรือเป็นอลอยก็คือ เขาสามารถที่จะบรรจุกระสุนได้เยอะมากนะครับถ้าเทียบกันเนาะ ถ้าเทียบกันเนาะ ถ้าเทียบให้ดูนะครับ โอเคครับถ้าเทียบ จำนวนกระสุนแล้วกันเนาะอ่า อย่างที่เห็นเลยคือความรุนแรงก็พอๆกันผมว่านะถ้าเกิดเราเทียบว่าความรุนแรงพอๆกันนะ อาจจะยิงลูกบวกพีได้อันนี้ก็ ความเร็วอาจจะมากกว่านิดนึงแต่ว่าโดยสรุปก็ ก็เท่ากันประมาณนี้เนาะ ถ้าดูจากจำนวนกระสุนจะเห็นได้ว่าตัวที่เป็นแมกกาซีนนะครับก็ได้ สิบห้านัดเห็นไหมฮะสิบห้านัดเลยนะครับ หนึ่งแม็กสิบห้านัด แบบนี้สิบห้านัดเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวลูกโม่เนี่ยได้ห้านัดนะครับนะโดยพื้นฐานได้ห้า ห้านัดเนาะที่มีหกนัดเจ็ดนัดแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นเทียบกับสองกระบอกนี้ก็คือได้ห้านัดนะครับเพราะฉะนั้น จำนวน จำนวนที่เป็น แมกกาซีนของแมกกาซีนได้เยอะกว่า เพราะฉะนั้น ถ้าเราโหลดลูกเข้าไปนะฮะ เนี่ย ใส่เข้าไปนี่เรายิงได้สิบห้านัดนะครับปืนนี้ได้สิบห้านัดเลย นะครับทีเดียวสิบห้านัดแต่ถ้าเทียบกัน อันนี้ก็ต้องโหลดใหม่นะครับ สามครั้งถึงจะเท่านี้ หนึ่งครั้งนะครับอ่าครับผมอันนี้คือ จำนวนกระสุนเนาะที่ ที่เราต้อง ใช้งานนะครับ ต่อมาการใช้งานพูดถึงการใช้งานเนาะบอกอย่างที่ทราบคือ ปืนลูกโม่เนี่ยใช้งานง่ายครับนะคืออย่างที่บอกเขา เปิดปุ๊บใส่ปั๊บยิงปุ๊บได้เลยนะฮะแล้วก็ ไม่ซับซ้อนนะครับสามารถฝึกฝึกได้ครับแต่ถ้าเป็น ตัวที่เป็น เอ่อแมกกาซีนนะครับแมกกาซีนเนาะ ต้องมีวิธีการนี่นะครับ นี่ มีมีวิธีการที่จะต้อง ฝึก การโหลด กระสุนเข้าแมกกาซีน หรือการโหลดแมกกาซีนเข้าตัวปืนนะครับอ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็น ลูกโม่เนาะอ่าขออนุญาตขออนุญาต demo ลูกโม่ก่อนเนาะลูกโม่เป็นอย่างนี้ จับปืนขึ้นมาเปิดนะครับทำ ไอ ดับเบิลยู อย่างนี้เนาะ อ่าดันดันไปข้างหน้า แล้วก็ผลักมาเปิดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลูกใส่แบบนี้ นี่ สอง อ่า สามนี่ครับ อ่าปิด พร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยนะปืนนี้ยิงได้เลยนะครับ ยิงได้เลยไม่ต้องขึ้นสไลด์ไม่ต้องไม่มีอะไรเลย ง้างนกยิงหรือเหนี่ยวยิงได้เลยนะครับอันนี้เป็นปืนลูกโม่นะครับความสะดวกสบายนะ แต่ถ้าเป็นตัวแมกกาซีนนะครับกรณีที่ ยังไม่มี แม็กว่างๆเลยแต่ก็เหตุฉุกเฉินเนี่ยต้องบรรจุลูกก่อนครับเอา เอากล่องกระสุนออกมาแล้วก็บรรจุวิธีการบรรจุก็ต้องบรรจุ แบบนี้ฮะ บรรจุเข้าไปนะครับ สมมุตินะครับอ่าสมมุติสมมุติ สิบห้านัดต้อง เราต้องมีทักษะในการบรรจุกระสุน เข้าแมกกาซีนด้วยนะครับนะสมมุติว่าบรรจุเต็มแล้วสิบห้านัด เราต้องโหลดเข้าไปนะครับ โหลดเข้าไป แล้วก็ต้องขึ้น ขึ้น นะขึ้นนะตอนนี้ ลูกอยู่ในรังเพลิงเรียบร้อยนะครับเนี่ยแต่ผมจะไม่เอานิ้วเข้ากรงไกเนาะ นะครับ ต้องมีทักษะถ้าเราลั่นเนี่ยตอนนี้ยิงยิงได้เลยนะเราจะไม่ลั่นเนาะแล้วก็ เอากระสุนออกมาก่อนนี่ครับปืนพร้อมใช้งานแล้วแบบนี้เนาะยิงได้เลยนะ ยิงปุ๊บต่อเนื่องได้เลยมันก็จะ ขึ้นสไลด์มาไปเรื่อยๆจนกว่ากระสุนจะหมดมันจะค้างสไลด์นะครับ อ่า ก็ต้องมีทักษะในการเอาลูกออกอีกถ้าเกิดภัยเขาไม่ไม่ไม่มาแล้วเราต้อง มีวิธีการเอาลูกออกยังไงก็ต้องนี่ครับ เอาลูกออกให้เป็นฮะกด ดึงสไลด์มาถอยหลัง นี่ อ่าลูกก็จะออกมานะครับ แบบนี้นะฮะนี่คือความขั้นตอนที่มากกว่าปืน ปืนอะไรปืนที่เป็น ลูกโม่ ถ้าคนจะใช้แมกกาซีนครับ ปืนแมกกาซีนทุกเกือบทุกชนิด ใช้งานแบบนี้หมดนะครับ แต่เรื่อง ของ safe หรือลดนกต่างๆก็เป็นฟังก์ชันไปนะแต่ว่า บางรุ่นก็มีหลังอ่อนหลังแข็งก็ว่านไปเนาะก็ก็แต่การบรรจุ แมกกาซีนหรือการเอาลูกออกก็จะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะใช้แมกกาซีนนะครับถ้าเราจะใช้แมกกาซีนเนาะ เราต้องเราต้องฝึกฝน และชำนาญการเป็นไปได้คือ ไปเรียนที่สนามยิงปืนครับเนาะไปให้เขาสอนก่อนว่า ถ้าภัยมาเนี่ยมันไม่ใช่ยิงได้เลยนะมันต้อง เอากระสุนเข้าเข้าแม็กก่อนแล้วก็โหลดเข้าตัวปืนแล้วก็ดึงสไลด์มาอีก ถ้าสไลด์ค้างทำยังไงอีกโอ้โหมันมี เวลาเราตื่นเต้นอ่ะ มันจะไม่เหมือน เอ่อเขาเรียกว่า เวลาปกติเนาะเราก็ทำเพลินๆไป แต่เวลาเราตื่นเต้นคิดดูครับคิดดูว่าถ้าโจรมาแล้ว ขนาดมันจุลูกกระสุนน่ะ มันโอ้โหมันมือยังสั่นเลยนะครับหรือเร่งรีบอะไรเนี่ย แล้วเราต้องโหลดเข้าเข้าปืนอีกเนาะ โหลดเข้าปืนแล้วยังต้องดึงสไลด์อีกดึงสไลด์ก็ถ้าคนดึง อย่างผมดึงเมื่อก่อนผมก็ดึงแบบกล้ากลัวไงดึงแบบเออ มันหนักด้วยก็ปล่อยไป ลูกกระสุนอาจจะติดนะ นะครับ เห็นครูที่สอนยิงปืนก็บอกดึงสไลด์ก็ปล่อยไปดึงแรงๆเลยดึงแล้วปล่อย นี่ ดึงมาข้างหลังแล้วปล่อยอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่า คือมันต้องฝึกไงนะครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับวิธีการ เลือกปืนนะว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินมายังไง ซึ่งผมก็เอ็นเอียงไปทางลูกโม่นะผมบอกไว้เลยนะ ถึงจำนวนกระสุนมันจะน้อยแต่ว่า มันยิงมันขึ้นมา หยิบขึ้นมาแล้วฉับพลันนะยิงได้เลยนะ ผมว่านะ ยิงได้เลยไม่ ยิงได้เลยไม่ต้องไม่ต้องรีรอนะครับนะลูกออกก่อนเนาะ อ่าครับ เราก็สามารถที่จะพกพาไปได้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสปริงเนี่ยถ้าปืนแม็กซีนก็มีสปริงอีกสปริงแม็กที่ต้องเปลี่ยน มันดูแลทักทุกๆเดือนหรือสองเดือนอีกนะมันก็มีมีปัจจัยเข้ามา ให้เรากังวลอีกนะครับแต่ว่าก็มันไม่ถึงขนาดนั้นเนาะนะครับจะจะจะเรียนว่า ในการเลือกปืน ไว้ปกป้อง ครอบครัวเราเนี่ย ถ้ามีได้หนึ่งกระบอกเนี่ย ก็ผมส่วนตัวผมเนาะเอ็นเอียงมาที่ปืนลูกโม่นะครับเอ็นเอียงนะเอ็นเอียงก่อนนะ ครับ ซึ่งลูกโม่ผมต้องเป็นพวกสั้นๆด้วยสมิธชิปอะไรเงี้ย แล้วเป็นสแตนเลสแนะนำไว้เลยนะครับว่า มันก็จะเขาเรียกว่า มันดูแลง่ายพกพาง่ายนะครับพกพาง่ายนะผมฟันธงนะส่วนตัวผมก่อนนะ ผมเลือกที่เป็นตัว Smith Clip ตัวนี้ครับ นะ นะครับ ในในเหตุผลต่างๆเนาะห้านัดเพียงพอไหม ผมว่าก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับการป้องป้องกันนะเราไม่ได้เอาไป คือเราป้องเราป้องกันแหละถ้าเราสามารถที่จะฝึกการ เอาลูกเข้าได้ลูกออกได้โดยเร็วมันก็ช่วยได้นะครับช่วยได้เนาะ นะครับ อันนี้โจทย์ที่ต้องมีกระบอกเดียวนะนะครับผมเอ็นเอียงมาที่นี่นะครับ อ่านะครับก็เป็นการตอบโจทย์ของพี่ท่านนั้นที่สอบถามมาทางผมนะถ้าเป็นตัวผมเนาะผมผมบอกอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ตรงกับพี่ๆน้องๆนะแต่ว่า แต่ว่าส่วนตัวผมเป็นอย่างนี้แต่ถ้ามีทั้งสองกระบอกนะครับสองกระบอกและ มีงบประมาณได้สองกระบอกผมก็แนะนำว่าเป็นปืนตลาดดีกว่าก็เป็น ซี แซด หรือ Glock หรือเป็นตัวสมิธดีกว่านะครับเพราะว่า เราไม่รู้อนาคตว่าเราจะต้องต้องขายต่อหรือเปล่าหรือต้องเก็บไว้หรือนู่นนั่น เราเลือกปืนที่มันมีมานานแล้วดีกว่านะครับที่เขา ใช้งานมาหลายสิบปีแล้วไม่มีปัญหาคือสองยี่ห้อนี้ฮะหรือกล็อกก็ได้นะ นะครับแต่ลูกโม่ผมแนะนำเป็น ตัวสมิธครับ ก็โอเคนะครับผมผมว่า เป็นปืนที่อยู่กับเรามานานแล้วนะครับนะครับ แล้วก็เอ่อถ้าเป็นเป็นแมกกาซีนเนี่ยผมก็จะมี ซื้อไว้เพิ่มนะ ซื้อไว้เพิ่มเป็นสาม สามแมกกาซีนเลยเอาให้เอาให้แบบ พอดีเลยนะผมก็จะมีบรรจุลูกไว้นะครับแล้วก็จะทุกเดือนผมก็จะจะมาสลับแม็กกันเนี่ย นะครับ สลับแม็กกันเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นเดือนนี้ก็จะเป็นของตานี้ละ อ่าครับก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับในการเลือกปืนนะครับ จะโม่หรือแม็กดีก็ ถ้ามีได้กระบอกเดียวผมขออนุญาตฟันธงส่วนตัวผมนะผมเลือกลูกโม่ครับ ถ้าเป็น ลูกโม่ที่เป็น ด้ามสั้นด้วยเอ้ยไม่ใช่เอ่อลำกล้องสั้นๆแบบนี้สองนิ้วสามนิ้วก็ได้นะ แต่สี่นิ้วผมมองว่ามันก็มีได้แต่มันยาวไปเวลา เราจะเอาไปข้างนอกบ้านหรืออะไรเงี้ยมัน มันจะลำบาก แล้วแนะนำเป็น เอ็ม หกสิบ นะครับ หรือตระกูลนี้ตระกูลที่โครงเล็กแบบนี้ นะแล้วยิงปืน ยิงลูกแรงได้นะครับมันก็ตอบโจทย์เราเลย ถ้าเราป้องกันนะครับไว้ขู่ห้านัดแล้วเราพกกระสุนไว้สัก ยี่สิบนัดเนาะสมมติเนาะเอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้เอาไปด้วยอ่ะมันก็จะอุ่นใจนะครับ ส่วนแมกกาซีนนะครับ แล้วแต่เลยครับแมกกาซีนเนาะมีหลายยี่ห้อ แมกกาซีนก็สิบนัดสิบสองนัดสิบสามแล้วแต่มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นะครับแต่ว่าแมกกาซีนแนะนำเป็นปืนที่ประมาณสิบห้านัดจะดีกว่านะครับ สิบห้านัดสองแมกกาซีนก็สามสิบนัด สามแมกกาซีนก็สี่สิบห้านัดครับ เพียงพอครับเพียงพอนะครับนะก็ อาจจะฝึกการบรรจุลูกใส่แมกกาซีนในกรณีที่ใช้หมดหมดไปแล้วสามแม็กหรือสองแม็กเนาะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะฝึกการแก้ไขปืนที่เอ่อเวลาปืนติดขัดจะทำยังไงตบปืนตบอย่างนี้แล้วแต่นะครับแล้วก็ ลองดูครับนะวันนี้ก็ขออนุญาตทำคลิปมาแบบนี้อาจจะมี คลิปแนวนี้ เอ่อเคยทำมาแล้วนะครับอาจจะเป็นปืนลูกซองด้วยนะครับอ่า แต่โม่กับแม็กยังยังไม่เคยที่เป็น มาพูดแบบนี้นะครับก็ถึงรอบที่ต้องทำความสะอาดพอดีครับ นี่ ถึงเป็นเสลดก็ก็ก็ต้อง ทำความสะอาดนิดนึงนะครับเพื่อ ป้องกันให้มันอยู่ ป้องกันสนิมเสลดก็มีสิทธิ์เป็นได้เนาะถ้าเกิดมันชื้นพอนะครับ นี่ บรรจุเรียบร้อยนะครับแล้วก็พร้อมใช้งานผมก็จะใส่แบบนี้เลยนี่นะ อ่าแล้วก็ผมก็จะใส่กระเป๋านี้ไว้นะครับ สำหรับปืนสมิธนะ เก็บไว้นะครับ อ่าพร้อมใช้งานแล้วก็ อันนี้ก็มีลูกกระสุน นี่ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่แน่เนาะ มีอะไรเหตุการณ์อะไรก็ หยิบขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เตรียมพร้อมไว้ครับไว้หัวนอนแบบนี้นะ นะครับอ่าเป็น เป็นแนวทางของผมนะฮะ เพียงพอครับ เพียงพอครับสองสองสองรุ่นสองแบบเนี่ย โอเคนะครับสวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามช่องนะครับสวัสดีครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ